คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
ครับ มาวันนี้ผมก็มีทุนอยู่ 3,000 บาทนะฮะมาลองกันดูนะฮะวันนี้เรามาอยู่เกมซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ เป็นเกม ที่ผมไม่เคยเล่นนะฮะ นะมาลองดูหน่อยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะ มาเป็นเกมใหม่สำหรับผมนะแต่มันเก่าอยู่แล้วในเกม PG นะฮะที่ทุกคนอาจจะเคยเล่นอยู่แล้วมา ปุ๊บเข้าไปนะฮะผมก็จะเริ่มต้นด้วยที่ bet 50นะครับ แล้วก็ auto ไปเลยนะฮะ มาลองดูกันนะฮะว่ามันจะรายจ่ายเท่าไหร่ยังไงนะ bet 50ตอนนี้ก็รางวัลก้อนโตมาแล้วครับผมรางวัลก้อนโตมาเท่าไหร่ 1,040 บาทครับสวยๆได้อยู่ ลองดูกันไปฮะ โอเคตอนนี้เข้าหลักการไป900นะฮะ สวย ต่อด้วยอะไร เป็นไงล่ะ เนยมาต่อด้วยส้มเปล่าเมื่อกี้นี้ รายจ่ายมันผมจะงงๆอยู่นะอันเนี้ยอาจจะเป็น8ตัวขึ้นนะฮะ น่าจะใช่8ตัวขึ้นนะครับผมเพราะมันไม่ได้เป็นแถวเหมือนสล็อตปกตินะฮะ บับเข้าไป บึ๊บเข้าไปมาดิ เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยว่าวไปหลายทีนะว่าวไปหลายทีนะฮะ อย่าดิอย่าทำอย่างนี้นะฮะอย่าทำกันอย่างนี้ บึ๊บเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าวขนาดนั้นวะ ไม่ auto แล้วกดเองดีกว่า โอ้โหว่าวยับเลยฮะว่าวยับเลยนะ เมื่อกี้นี้ หมดแล้วครับหมดแล้วนะฮะกำไรของเราตอนนี้นะฮะหมดของแล้วนะฮะหมดลงไปแล้วกำไรผมนะฮะตอนนี้อาจจะเข้าเนื้อ bet 100ดีกว่า bet 100เผื่อมันไม่จ่ายแล้วนะลองดู bet 100ดูหน่อย ไป10หมุนพออะ ลองดูก่อนฮะดูรายจ่ายมันก่อนว่าถ้าดีก็โอเค ซึ่งมันจะดีหรือเปล่า เอ้าเข้าฟรีเฉยฮะ โอ้ยเข้าฟรีเฉยฮะมีเกมตกนะครับผม scatter ลงมานะฮะ บึ๊บเข้าไป องุ่นมาแล้วต่อด้วยอะไรไข่ไหมโอ้ไม่ได้ว่ะคูณห้าบั้งเข้าไป200ครับผม ต่อด้วยไข่ไก่ครับ25 บาท คูณ5ไปบึ๊บเข้าไปอีก525 บาทนะครับผมโอ้โหกูจะรู้ว่าจ่ายแบบนี้ จากนี้โอ้โหคูณ9โอ้โหเสียดายที่หายเลย เพราะเสียดายคูณ9โอ้โหนี่ครับผมนะฮะมันคืออะไรกล้วยเข้าไป100ปึ้งเข้าไป ต้องกะต้องหมูครับผมนะฮะ ปึ้งเข้าไปอีกทีตัวคูณไม่มีโอ้โหได้คูณ25ปั้งเข้าไปโอ้โหสวย ได้คูณ25ฮะ โอ้ย 14,500ถูดอกนี้ จังหนับครับผมแจม ไงล่ะไงล่ะ ได้ดอกนี้ไป นะฮะ บึ้ง ลมกล่องครับผม คูณ25อีกแล้ว เป็นไงล่ะ 8,125 บาทโอ้โหตัวคูณมาดีครับ เกมตัวคูณมาดีมากนะฮะ สวยๆฮะสวยๆฮะ ตัวคูณมาสวยมากครับผมมาดีฮะ รายจ่ายดีฮะผมรายจ่ายดีฮะเอ้า free game ตกอีกแล้วฮะ โอ้โหเฮ้ยแม่งมีถึงคูณ50ไปเหรอวะ ผมยังไม่เจอคูณ50ไปนะฮะ โอ้ยโอ้โหคูณ20โอ้โหแต่จ่ายแค่100เดียวอะไม่ก็เป็นแค่2,000ดิครับผมโอ้โห ถ้ามันจ่ายมากกว่านี้นะเรียบร้อยเนี่ยคูณ20คูณ25นะผมบอกให้ มีหมื่นเฮ้ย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 มาอีกตัวเปล่าโอ้โหเลย โอ้โห อะไรวะแต่คูณ5มาแล้วเอ้ยเอ้ยเลยอีกแล้ว แต่ผมดูตัวจ่ายก่อนนะตัวจ่ายมีไหมตัวจ่ายมีไหม ตัวจ่ายมีไหมตอนนี้ ไม่มีครับผมไม่มีว่ะเฮ้ยส้มครับผม scatter ลงมา บึ้บเข้าไปโอ้โห จ่ายน้อยมาก แต่ได้ตัวฟรีครับผมฮะ แต่ได้เพิ่มรอบครับผมนะเพิ่มรอบมา5รอบครับจ่ายมาอีก50ครับผมต่อด้วยกล้วยอีก50ปึ๊บ100แล้วเออหืออีก400บังเข้าไป500แล้ว300 800แล้วครับผมโอ้โหคูณ10ครับแบบนี้สวย800คูณ10ครับนอนๆ 8,000 บาทฮะ สุดจัดประหลัดบอกครับผมนะจ่ายไหลเป็นน้ำเลยนะฮะตอนนี้ผมก็ กำไรแบบบึ้มๆฮะ ดูดิ บวกมา 32,000แล้วทุกคน เอ้ยเกมนี้รายจ่ายดีว่ะเฮ้ย รายจ่ายดีฮะผม ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ แนะนำให้ ไปตามกันนะครับผมนะฮะแนะนำให้ไปตามกันฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะผมทำมาให้ดูนะฮะ เล่นให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับผม ใครมีทุนทรัพย์ พอจะ ลงทุนหรือว่าอยากจะเล่นเพื่อความสนุกสนานนะฮะ ความบันเทิงแถมได้เงินด้วยก็ลองดูได้นะครับผม นะ ส่วน ค่ายที่ผมเล่นนะฮะค่ายที่ผมเล่นก็ใต้คลิปเลยครับคอมเมนต์ฮะใต้คอมเมนต์เลยฮะใต้คอมเมนต์เลย ตามเอานะฮะค่ายที่ผมเล่นนะ เฮ้ย scatter เข้าอีกแล้ว เนยไปครับผมเนยมาได้อะไรต่อเฮ้ยมีช่องว่างให้ลุ้น scatter อีกแล้ว เฮ้ยเพิ่มเข้าไปคูณ5แจ็ค แปะ ปึ๊บเข้าไป จ่ายสวยนะฮะตอนนี้จ่ายสวยดูนะปึ๊บเข้าไป คูณ5อีกแล้ว คูณ5นี่มาบ่อยนะเพราะมันเป็นคูณขั้นต่ำนะฮะมันเป็นตัวคูณขั้นต่ำเลย เกมนี้ คูณสูงสุดอะคูณ50โอ้ถ้าใครได้ผมบอกให้เลยว่าคุณต้องดวงดีจริงๆอะ ปึ๊บเข้าไปต่อด้วยส้ม กล้วยมาไหมไม่มาครับผม ผมอยากได้น้องหมูขาหมูมากเลยน้องไก่ขาหมูเลยนะฮะ เนื้อเนื้อไข่ปุ๊บเข้าไปกล้วยมาว้าไม่มี อะไรอ่ะ combo แต่สมมติว่า combo ไม่ค่อยดีนะ combo ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ไงเข้า free game รอบนี้จ่ายมา 14,000ครับผมนะฮะสวยๆเลย ยอดนี้ เอาไงดีครับผมจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้เอา เดี๋ยวลุ้นต่อไปอีกนิดนึงนะฮะลองดูกันไป ลองดูกันไปนะฮะ อ้าวนิ่งครับผมจ่ายมาแล้วนิ่งเฉยฮะ จ่ายมาแล้วนิ่งเฉยเลยตอนนี้ เฮ้ย จ่ายผมหน่อยดิโอ้ ดูดคืนได้ปะเนี่ย ไม่จ่ายมาแล้วดูดคืนล่ะ จ่ายหน่อย โอ้โหตกใจนึกว่ากดไปตั้งกี่หมุนแล้วเมื่อกี้เนี้ยไม่จ่าย มึกเข้าไปสวย จ่ายโอ้จ่ายยาวเลยทีนี้ครับผมนะฮะ bet ร้อยมาดีครับผม bet ร้อยมาดี ลุกเข้าไป แจ่มนะฮะเกมนี้ผมแนะนำนะทุกคนนะฮะสำหรับสายปั่นเลยนะสำหรับสายปั่นเลยนะฮะไม่ได้แบบสายซื้อฟรีเกมนะสายปั่นเนี่ยคือแบบนี้เลยต้องเกมนี้ครับผม เนยมา100โอ้โหไม่มีตัวต่อคูณ2ปั๊บ200ได้กล้วยได้ไข่แพ้ตอนนี้90อีก100ครับผม190แล้ว ไม่มีไหลครับผม ผมว่าคอมโบมันไม่ค่อยดีนะฮะ ยังไงก็ได้อยู่อะแต่ก็ได้อยู่นะฮะกับการจ่ายนอกนะฮะแต่พอพูดหน่อยพูดนิดพูดหน่อยแม่งจ่ายยาวๆเลยฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย เบิกไปขอแค่ 3,000 ให้มันครบให้มันครบไป ให้มันครบ 40,000 ไปเลยเอา บังเข้าไปบ้า 2,300 โอเคครับผมอย่างนี้ครับผมว่าครบดีครับก็โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ใครที่อยาก ให้ผมเล่นเกมไหนนะฮะคอมเมนต์มาเลยฮะเดี๋ยวเล่นให้ดูฮะสำหรับวันนี้คามุยครับบ๊ายบาย